Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่สืบทอดตำนานความเป็นรถออฟโรดแท้แบบสมบูรณ์ของ Jeep และถูกปรับปรุงให้ทันสมัย ทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะ และความสะดวกสบายทำให้ Rubicon รุ่นใหม่ ไม่เพียงตอบโจทย์สายลุยเท่านั้นแต่ยังใช้งานได้ในชีวิตประจำวันอย่างสมบูรณ์แบบดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยม และโครงสร้างแข็งแรงแบบ Jeep พร้อมกระจังหน้า เจ็ด ช่องไฟหน้าเลดทรงกลมแบบใหม่ ที่ให้แสงสว่างชัดเจน ในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าแบบเหล็ก พร้อมจุดยึดลาก และติดตั้งวินได้รองรับการใช้งานในเส้นทางออฟโรดระดับสูงซุ้มล้อขนาด ได้ใหญ่พร้อมยางออฟโรดสมรรถนะสูงทำให้ Rubicon สองพันยี่สิบหก สามารถผ่านอุปสรรคหนักๆ เช่นหินใหญ่ร่องน้ำ และเส้นทางโคลนได้อย่างมั่นใจหลังคาสามารถถอดได้หลายรูปแบบ ทั้งหลังคาแข็งและหลังคาผ้าพร้อมประตูถอดได้ตามเอกลักษณ์ Jeep เพิ่มความสนุกและอิสระในการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้ทนต่อการใช้งานหนักและง่ายต่อการทำความสะอาดวัสดุส่วนใหญ่เป็นแบบกันน้ำ และทนฝุ่นพื้นอย่างช่วยให้ทำความสะอาดง่ายเบาะนั่งออกแบบเพื่อรองรับสรีระลดอาการเมื่อยล้าระหว่างการลุยทางยาวคอนโซล และปุ่มควบคุมถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดสามารถใช้งานง่ายแม้ผู้ขับใส่ถุงมือหน้าจอสัมผัสกลาง ขนาดประมาณ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางสำหรับเส้นทางออฟโรดมีฟังก์ชัน แสดงตำแหน่งล้อมุมไต่ มุมจากและข้อมูลความชันแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับสามารถประเมินณเส้นทางโหดได้อย่างแม่นยำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมง่าย และให้สัมผัสมั่นคงบนทุกเส้นทางพื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขึ้นเล็กน้อย สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับอุปกรณ์เดินป่าและแคมปิ้ง สมรรถนะของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับอย่างชัดเจน ด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ และรุ่น Plug-in Hybrid ให้แรงบิดสูง ตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับการปีนไต่หิน และลากอุปกรณ์หนักระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองเร็ว และนุ่มนวลในขณะเดียวกันขับทางเรียบสบายแต่ยังพร้อมลุยทางโหดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อร็อก ที ไอ เอ ซี พร้อมล็อกเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้รถสามารถผ่านหินใหญ่ทรายลึก และโคลนได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนใหม่ ให้สมดุลระหว่างความแข็งแอร์